สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support นะครับ วันนี้จะมาสาธิต การติดตั้ง driver นะครับให้กับเจ้าตัว printer นะครับ HP laserjet P1566 นะครับกับ Windows 11 นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น ปรินเตอร์ที่มี ตัวติดตั้งนะฮะอยู่ในตัวแล้วนะครับนะฮะ โอเคนะครับมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ เปิดตัวปรินเตอร์นะครับให้เรียบร้อยนะครับเปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น นะครับเสียบสาย USB เข้ายังตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เมื่อเสียบ นะเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านไปที่ This PC นะครับ นะ ท่านก็จะเจอกับ Drive เพิ่มขึ้นมา1 Drive นะครับ นะถ้ามี C D นะก็จะต้องมี E นะครับก็จะเป็น Drive ตัวนี้นะครับ Drive ที่เพิ่มขึ้นมานะครับมันเป็น Drive อัตโนมัตินะฮะเป็น HP Smart Install นะครับเพราะนั้นเครื่องนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรา เปิดเครื่องแล้วก็ไปเสียบกับเครื่องอื่นนะครับก็สามารถติดตั้ง driver ได้ง่ายๆนะครับด้วยฟังก์ชันนี้นะครับ HP Smart Install นะครับ หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะยากแล้วนะครับท่านก็เหมือนกับมีแผ่น CD อยู่ในตัวเครื่อง ปรินเตอร์มาด้วยนะฮะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด yes นะครับก็กดยอมรับนะครับ เมื่อเราติดตั้งไปนะครับตัวนี้จะหายไปนะฮะ ตัว drive ตัวนี้จะหายไปนะครับ รอสักครู่นะครับในขั้นตอนนี้ เห็นไหมครับหายไปแล้วนะครับ มันหายไปนะครับแต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวปรินเตอร์นั่นเองนะครับตัวปรินเตอร์ HP laserjet P1566 นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการลงทะเบียนนะครับ ผมไม่ลงทะเบียนนะฮะแต่ผมต้องการ print test page นะครับผมก็กด ผมเอาเครื่องหมายถูกคงไว้นะครับจากนั้นก็กด next ไป กด finish นะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ต้องการใช้นะครับ ผมก็กดปิดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับปริ้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปรินเตอร์นะครับตระกูลรุ่นนี้นะครับ HP laserjet P1566 นะครับ ก็จะคล้ายกันกับ 1102 นะครับ 1102 ก็จะมี HP Smart Install เหมือนกันนะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ โอเค มาตรวจสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าปรินเตอร์มาแล้วหรือยังนะครับ ก็ไปที่ Search เลยก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า print เข้าไปนะครับ หาหัวข้อนะครับที่มีคำว่า print and scan นะครับ ท่านคลิกเข้าไปครับ นะฮะจากนั้นนะฮะ ท่านสังเกตตรงนี้นะฮะในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีชื่อของปรินเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น HP laserjet นะฮะ1566 นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับที่สงสัยว่าแล้วรอบหน้าล่ะ ถ้าเกิดถอดนะครับ แล้วเสียบเข้าไปใหม่ มันจะ เป็นอย่างนี้อีกไหมต้องติดตั้งอีกไหมไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปใหม่ นะครับ ตัว HP Smart Install มันไม่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนจาก HP Smart Install กลายเป็น เชื่อมต่อ กับ Printer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ใช้กับ Windows 11 ได้หรือเปล่านะครับ ผมมีคำตอบให้แล้ว โอเคนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ